อ่ะการสวัสดีชมทั้งเรื่องครับอยู่ผมหรือบอยครับ อินเจคชั่นห้ามขำนะ ไม่สิต้องเรียกว่า ห้ามขำ เฉยๆนะ <coughs> อ๋อพอคลิปจะ สั้นๆนะหรือไม่สั้นก็ได้หรืออาจจะ10 นาทีก็ได้อ่ะ ในวันนี้แหละแขกรับเชิญใหม่ครับ ตุ๊กตาก็มีอยู่เกมเดียว ตุ๊กตา อยู่ใน ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ เดี๋ยว ยงอย่าเพิ่งมากลัวนะกูทำคลิปอยู่อ่ะ ก็คือ คิงพีกัน คนอื่นๆยังไม่นี่อ่ะก่อนแล้วกัน <laughs> ห้ามขำแต่ เสียง มา ไม่ เรียบร้อยฮะ Say something คืนนี้ผมนอนระแวงแน่นอนเมื่อเห็นหน้าที โอ้ย นึกถึงไอเดเบลเลย เฉยๆที่ผมต้องหยุดคลิปเพราะผมว่า เวลาพูดทุกครั้งเนี่ยผมกลัวเสียงมัน คนดูมันไม่ได้ยินเสียงผมอะอ่ะ <coughs> ขยับมาอีกหน่อย อีกคนหนึ่ง บอกเขาให้ ไม่ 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 เรียบร้อย โอเค จบไปแล้วคลิปแรกครับผม ห้ามขำแมว กระเด็น อือฮึ เราเลยขับเฉยเลยเพราะเห็นแมวมัน เดี๋ยวก่อนนะฮะ เนี่ย โอ้ย ไม่คูดาว ไปต่อ แมวมันทำอะไรหมา กระโดดมาไม่ถึง โอเค เพิ่ง1 นาทีเอง เวอร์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  อือหือ พาทำไมก็ไม่วิ่งนะ เฮ้ยไปต่อ สู้หยิบสู้อย่างกับเหมือนต่อยมวย เอ้า <laughs> ขอโทษครับพอดีมือเผลอไปโดน โอ้ยจะหาทำไมอีกแล้วก็ไม่รู้ <laughs> เออ ระเบิดลงอีก โอเค ไปต่อกับเมียมันด้วยนะมันรู้ผมนั่นขำด้วย เข้าไปอยู่ได้ใน น้อง พูดไม่ชัดอีกแล้ว เกี่ยวกับนักคู่เลย โอเคจบนะผม ก็ต้องพอกันแค่นี้ก่อนไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ บาย